สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส Ultimate TGAT นะครับ เราอยู่ในข้อสอบ Entrance ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ เราทำไปได้ สิบห้า ข้อแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้จะต่อในข้อที่ สิบหก นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของบทสนทนา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะบทสนทนานี้เขาบอกว่าเขาเช็คเรื่องอะไร เช็คเรื่องของการ asking for and giving information ก็คือการถามหรือการให้ข้อมูลนั่นเอง You are helping your parents who own a food shop in town ก็คือคุณกำลังช่วยพ่อแม่ของคุณ ซึ่งพ่อแม่ของคุณเนี่ยนะครับนับเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่ในเมือง ซึ่ง a tourist come into your shop มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งมายังร้านค้าของคุณคำสั่งก็คือให้เลือกคำตอบที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ตัวนี้ครูเกียรติอ่านภาษาอังกฤษเนาะเราอ่านกันบ่อยอยู่แล้วนะครับนะ เริ่มกันเลยนะครับนะ ก็มีคุณกับนักท่องเที่ยวคุยกันเริ่มต้นนักท่องเที่ยวเข้ามาแน่นอนคุณต้องทักทายว่า hello please have a seat อ่ะขอโทษที please have a seat นะครับเขา please have a seat อันนี้ง่ายๆสำหรับพวกคุณแล้วนะครับนะคำว่า seat S E A T seat มันแปลว่าที่นั่งนะนะครับ please have a seat คือเชิญนั่งแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ can I help you มีอะไรให้ช่วยไหมนักท่องเที่ยวก็บอกว่า yes ก็คือโอเคคือมีอะไรให้ช่วยเนาะแล้วก็จุดๆ I'm so thirsty I'm so thirsty คือฉันหิวน้ำมากๆเลยนะครับนะนักท่องเที่ยวจะพูดว่าอะไรดีนะครับ ในการขอน้ำในการจะสั่งน้ำกินอะไรเงี้ยนะครับ แต่ดูประโยคต่อมาก่อน ประโยคต่อมาเขาบอกว่า we have ice coffee มีกาแฟเย็น soft drink ก็คือพวกน้ำอัดลมทั้งหลาย and beer ก็คือเบียร์ what would you like to order ก็คือคุณอยากจะสั่งอะไร มาดูข้อ สิบหก กันครับอาจจะกลับไปกลับมานิดนึงเนาะข้อ สิบหกนักท่องเที่ยวจะสั่งนะ จะสั่งนะพูดว่าอะไรข้อหนึ่ง I may want something to drink ข้อสอง I like something to drink ข้อสาม Do you mind serving me something หรือ may I please have something นะครับนะ ข้อนี้ถือว่าไม่ยากนะครับ ข้อที่ตัดทิ้งไปก่อนเลยคือข้อ สาม กับข้อ สี่ เพราะคำว่า something มันมากเกินไป คือมันกว้างไป คุณจะรังเกียจไหม Do you mind คุณจะรังเกียจไหม ถ้าจะมาเสิร์ฟอะไรบางอย่างให้ฉัน ก็มันก็ดูแปลกๆ แต่ในเมื่อปิดท้ายด้วยคำว่าฉันหิวน้ำก็ต้องเป็น something to drink ถูกไหมนะครับ แต่ตรงนี้ได้grammar ที่ดีนิดนึงนักเรียนนะครับ เน้นตรงนี้นิดนึงนะครับดูเห็นไหม mind ตามด้วย verb ing นะครับ ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย do you mind เอาขอโทษที ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย do you mind จะต้องตามด้วย verb ing แบบนี้นะครับนะ อันนี้ให้จำเอาไว้เลยนะครับนะดังนั้นข้อ สาม กับข้อ สี่เนี่ยนะครับนะตัดทิ้งไปก่อนเลยข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง I may want something to drink หรือ I like something to drink คำตอบที่ถูกก็คือข้อที่ สอง แค่นั้นเอง เพราะอะไร I like ก็คือฉันอยากได้บางอย่างมาดื่มเพราะฉันหิวน้ำมาก ส่วน I may want something to drink มันหมายความว่า เหมือนสมมตินักเรียนไม่ค่อยสมมตินักเรียนแบบไม่รู้จะกินอะไรแล้วแบบเพื่อนถามว่าจะเอาอะไรไหมเพื่อนจะไปเซเว่นอย่างเงี้ย อยากได้อะไรป่ะอืม ฉันเอาอะไรมาดื่มก็ได้ เอาของดื่ม เอาเครื่องดื่มอะไรก็ได้ อะไรประมาณนี้คือไม่ได้หิวมากแล้วไม่ได้อยากกินแต่จะจะซื้ออะไรมาก็อะโค้กก็ได้ อะไรก็ได้อะไรประมาณนี้คือไม่ได้บ่งบอกว่าต้องการอย่างรุนแรงนะคือ I may want นั่นเอง เพราะข้อหนึ่งเนี่ยไม่เกี่ยว ข้อที่ถูกคือข้อเดียวคือข้อที่สองนะครับนะ I like something to drink. I'm so thirsty. ฉันหิวฉันหิวน้ำมากๆ หนูหนูก็ถามว่าเอ่อพวกเราก็คือร้านเราเนี่ยมีกาแฟเย็นมีsoft drink มีเบียร์แล้วคุณอยากสั่งอะไรล่ะนะครับนะ tourist ก็บอกว่าจุดจุดจุดคุณก็ตอบว่า certainly certainly แปลว่าได้เลยหรือแน่นอนนะครับนะแล้วก็ผ่านไปแค่ไม่ถึง หนึ่ง นาทีก็บอก here you are อ่ะมาแล้วนะครับ here you are คือเครื่องดื่มมาให้คุณแล้ว Do you want some ice also? คุณอยากได้น้ำแข็งด้วยหรือเปล่าล่ะนะครับ ดังนั้นมาดูกันนะครับ ข้อ สิบเจ็ด จะตอบอะไรดี ข้อ สิบเจ็ด choice ข้อ A ก็บอก ice tea please นะครับนะหรือ I must order coffee um, you don't have beer หรือ how about a coke ข้อนี้นะครับ หากตอบเร็วๆนะ สั่งนะค่อยดูนะครับนะ หากคิดเร็วๆ โดยที่ไม่สังเกตอะไรเนี่ยนะครับนะ เมื่อคุณถามลูกค้านะครับว่าคุณอยากสั่งอะไรแน่นอนเราก็ต้องถามว่า what would you like to drink หรือ what would you like to order ก็คือคุณอยากสั่งอะไร เวลาคุณประโยคทั่วไปเนี่ยนะครับนะเวลาคุณจะสั่งของเนี่ยคุณต้องลงท้ายด้วย please อยู่แล้ว แน่นอนหากตอบไวๆตอบข้อหนึ่งครับ ice tea please ก็คือขอชาเย็น แต่ประเด็นก็คือมันมีจุดนิดนึงนี่เมื่อคุณสั่งชาเย็น แล้วถ้าหนูเอาชาเย็นมาเสิร์ฟหนูจะสั่งว่าเอาน้ำแข็งด้วยหรือเปล่าไหม คือชาเย็นอ่ะมันก็ต้องมีน้ำแข็งอยู่แล้ว ถูกไหมยิ่งมาขายในประเทศไทยเนี่ยหากมันไม่มีน้ำแข็งมันก็คงไม่เป็นชาเย็นถูกไหมนะครับดังนั้นมันก็จะดูสับสนนะครับ เอาชาเย็นแล้วหนูเสิร์ฟชาเย็นมาให้ถามเอาน้ำแข็งหรือเปล่าเอาแล้วด้วยแก้วนี่คืออะไร เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเนี่ยความหมายมันจะไม่ใช่นะครับนะข้อ หนึ่ง จะผิด ส่วนข้อ สอง I must order coffee ฉันต้องสั่งกาแฟอย่างแน่นอนอารมณ์แบบร้านนี้กาแฟอร่อยก็ไม่เกี่ยว ข้อ สาม you don't have beer คุณไม่มีเบียร์หรออันนี้ก็สับสนนะครับ เพราะประโยคบนเพิ่งบอกว่าร้านเราเนี่ยมีเบียร์ขาย ดังนั้นเหลือข้อเดียวก็คือ how about a coke มีโค้กไหมแค่นั้นเองนะครับ how about a coke คือมีโค้กไหมก็ตอบข้อ สี่ แค่นั้นเองนะครับนะขอโค้กดีกว่าหรือมีโค้กไหมประมาณนั้นแหละนะครับนะแน่นอนก็คือได้เลยนะครับ แล้วก็เอาน้ำแข็งด้วยหรือเปล่า นักท่องเที่ยวบอกว่า no แล้วก็จุดจุดจุด I was told it it might be a little risky. I was told it might be a little risky อันนี้หนูอาจจะไม่ค่อยคุ้นนิดหนึ่งนะ เพราะว่าหนูเกิดในยุคปัจจุบันเนี่ย คือในสมัยก่อนเนี่ย ให้หนูนึกถึงปี สองห้าสามสอง เนี่ยนะครับ ตอนนั้นหนูคงยังไม่เกิดแต่ครูเกิดแล้ว สมัยก่อนเนี่ยเวลาคนเขากินโค้กกันนะเนาะเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟัง อันนี้ก็เหมือนประสบการณ์นะ เวลาคนต้องกินโค้กอ่ะเขาจะไม่นิยมกินโค้กกระป๋องนะครับสมัยก่อนนะคือโค้กกระป๋องมันจะราคาแพงคนก็จะไม่ซื้อ คนก็ซื้อโค้กเป็นขวดแก้วหนูเคยเห็นไหมที่ไม่ใช่ขวดแก้วที่หนูซื้อแล้วไปเลยอ่ะเป็นขวดแก้วที่หนูต้องซื้อเสร็จแล้วหนูต้องคืนขวดนะครับดังนั้นดังนั้นคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขากินโค้กเนี่ยนะเขาจะเอาโค้กใส่ถุงหูหิ้วอ่ะเหมือนถุงเซเว่นหนูเคยเห็นไหมถุงเซเว่นแต่มันเป็นสีใสนะถุงที่มีหูสองถุงหิ้วอ่ะแล้วก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ใส่โค้กใส่ในถุงนั่นแหละแล้วก็หลอดจิ้มซึ่งมันเป็นอะไรที่ Amazing สำหรับต่างประเทศสำหรับนักท่องเที่ยวมากนะเพราะมันไม่มีชาติไหนก็ทำกันที่เอาโค้กมาใส่ถุงพอผสมน้ำแข็งอยู่ในถุงเนี้ยเขาก็จะกินแค่จากในขวดที่มันเย็นมาแล้วหรือไม่ก็ในกระป๋องแค่นั้นเองนะครับนะดังนั้นนักท่องเที่ยวนี้เขาบอกว่า no คือไม่เอาน้ำแข็งคือเขาไม่อยากกินโค้กใส่ถุงเพราะเขาถูกหมอบอกว่ามันอาจจะเสี่ยงได้นะคำว่า risky นะครับ risky แปลว่าเสี่ยงนะครับรากศัพท์คือคำว่า risk นะครับ risk แปลว่าเสี่ยงนะครับนะ risky ก็คือเสี่ยงเป็น adjective นั่นเองนะครับอ๋อเป็นเป็นคำนามนะครับนะไม่อะไม่อะไรดีครับข้อสิบแปด no no I do no I won't no I better not หรือ no I hope not no I do มันก็สับสนใช่ไหมครับมันไม่ได้ no I do เนี่ยมันใช้ I do มันใช้กับ yes นะครับ no I won't ไม่ฉันจะไม่เอาหรือ I hope not ฉันหวังว่าจะไม่ก็ไม่ได้นะครับข้อนี้ข้อเดียวคือ I better not นะครับนะตอบข้อสามประเด็นก็คือเนี่ยครูจะสอนให้ว่า I better not แปลว่าอะไร I better not ตรงนี้นะครับมันย่อมาจากคำว่าปื๊ดขอโทษทีเอาสีเขียวดีกว่าสับสีไปสับสีมางงไม่งงเนาะ I better not ย่อมาจาก I had better เฮ้ยเขียนที่เขียนเอานะครับมันแปลว่าจุดๆดีกว่านะครับ better not จริงๆก็ปกติแล้วนะครับมันจะต้องตามด้วย verb นะครับนะแต่เขาเนี่ยมันละเอาไว้ก็คือว่าฉันไม่เอาดีกว่านั่นแหละก็จบแล้วนะครับ I had better not ก็คือฉันไม่เอาดีกว่าเพราะถามว่าเอาไหมนี่คือไม่เอานะครับนะแค่นั้นเองนะครับนี่คือตัวย่อตัวนี้นะครับ better not ทีนี้เพิ่มเติมนิดนึงข้อควรระวังเวลาหนูเจอ had better นะครับนะการใช้งานของมันนั้นจะต้องตามด้วย verb infinitive นะครับนะเช่นครูพูดประโยคว่า I had better sleep now แปลว่าตอนนี้ฉันขอไปนอนดีกว่านะครับหนูอย่าใช้ slept ช่องสามเด็ดขาดนะครับบางคนจะบอกว่าเอ้ยบางคนที่แม่นแม่นโครงสร้างแม่นเรื่อง tense เนี่ยคุณจะจำได้ว่า had เนี่ย had has have มันจะต้องตามด้วย verb ช่องสามถูกไหมครับ เพราะมันคือโครงสร้างของ perfect tense นะครับ ดังนั้นจะไปพลาดอีตรงนี้แหละ อาจจะเป็นเพราะว่ารู้เยอะไปนิดนึง แต่พลาดตรงคำนี้ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ เจอ had better ตามด้วย verb ธรรมดาแบบนี้นะครับนะ เป็นการบอกว่าฉันอยากทำนั่นทำนี่ดีกว่า แต่ถ้าเป็น had better not ก็คือฉันไม่ทำนั่นไม่ทำนี่นั่นดีกว่านะครับนะ จริงๆสามารถเอามาใช้เป็นประโยคคำถามได้เช่นเดียวกันนะ เช่น had you better sleep here คุณเออคุณนอนที่นี่ดีกว่าไหมอะไรแบบนี้นะครับ ลองไปฝึกใช้ดูอันนี้ให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ I เพราะนั้นฝรั่งคนนี้ก็บอกว่า I had better not no I had better not ไม่อะฉันไม่เอาดีกว่า เพราะฉันเนี่ยถูกบอกมาว่ามันน่าจะเสี่ยงนะในการกินน้ำแข็งแบบนี้นะครับแล้วคุณจะตอบว่าอะไรดี แล้วก็พูดแต่ว่า have you been here long ก็คือคุณมาอยู่ที่นี่นานแล้วหรอนะครับ ประโยคนี้นะ คุณนะครับได้มาอยู่ที่นี่นานแล้วหรอ ข้อ สิบเก้า จะพูดอะไร หนึ่ง I see ข้อสอง I won't ข้อสาม you are well หรือข้อสี่ you are sick นะครับนะข้อ สิบเก้า นะนะข้อ สิบเก้า ข้อนี้นะนะครับข้อ สิบเก้า นี้นะ I see มันแปลว่าฉันรู้ ฉันรู้แล้ว หรือฉันเข้าใจแล้วใช่ในการตอบรับแบบนี้แหละครับ ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งแค่นั้นเอง I won't เพราะว่าฉันจะไม่จะไม่ทำนั่นจะไม่ทำนี่ หรือ you are well ก็คือคุณโอเคไหมหรือคุณ you are sick แล้วมีเครื่องหมายคำถามอีกคุณป่วยไหม อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับนะบางคนอาจจะตอบ you are sick หรือเปล่าถึงไม่เอาน้ำแข็งอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับนะก็ I see ฉันเข้าใจละเพราะบอกมาแล้วว่าว่าว่าเขาบอกว่าน้ำแข็งมันจะเสี่ยงนะครับพอคุณบอกโอเค ผมรู้แล้วแล้วคุณอยู่ที่นี่มานานแล้วหรอถึงรู้ว่าการกินน้ำแข็งเนี่ยมันเสี่ยง นักท่องเที่ยวจะบอกว่าอะไรดี แล้วตอบด้วยว่า I'm not used to this hot weather นะครับ I'm not used to นะครับนะตรงนี้นิดนึงนะครับ I'm not used to นะครับ มันมาจากเรื่องของ be used to นะครับ be used to แปลว่าคุ้นเคย หรือเคยชินนะครับ ฉันไม่คุ้นเคยหรือฉันไม่เคยชินกับอากาศที่ร้อนแบบนี้นะครับนะ be used to นะครับ be คือเนี่ยนะครับ แต่ข้อนี้เป็น be not หรือ am not ก็คือฉันไม่คุ้นเคยกับ ฉันไม่ฉันไม่เคยชินกับแค่นั้นเอง การใช้งาน be used to นะครับ มันต้องตามด้วย verb ing หรือไม่ก็เป็นคำนามแบบนี้ล่ะนะครับนะ ซึ่งทำไมครูต้องเน้นครับ เพราะมันจะมีอีกคำหนึ่งที่คล้ายกันคือคำว่า used to เฉยๆ used to อันเนี้ยมันจะต้องตามด้วย verb นะครับนะ ซึ่งนะครับ used to เนี่ยมันแปลว่าเคย นะครับนะ verb infinitive ธรรมดานะครับซึ่งใช้งานต่างกันตรงนี้นะครับต้อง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 ระวังนะครับ be used to กับ used to ธรรมดาใช้งานไม่เหมือนกันนะครับอ่ะนักท่องเที่ยวจะบอกว่าอะไรถึงบอกว่าฉันเนี่ยไม่คุ้นเคยกับอากาศสภาพอากาศที่ร้อนแบบนี้ ไปข้อ ยี่สิบ นะ ยี่สิบ Yes, I arrived yesterday. ใช่ ฉันมาถึงเมื่อวานนี้ หรือ No, only a few days หรือ It's my first visit. นี่เป็นการมาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรกของฉัน หรือ I'm leaving tomorrow คือฉันจะไปพรุ่งนี้ละนะ ข้อเดียวที่เหมาะสมก็คือ ไม่จริงๆแล้วข้อนี้ตอบได้ สอง ข้อ คือในในเชิงของประโยคนะ คือไม่ข้อ หนึ่ง กับข้อที่ สอง เพราะอะไรครับ เพราะมันถามว่า have เป็นประโยค yes no ดังนั้นข้อที่ สาม ข้อสี่เนี่ยไปก่อนนะครับ แต่จะตอบว่าอะไรดีถึงบอกคุณมาอยู่นานแล้วหรอ ตอบไม่ได้ว่าไม่อ่ะ ฉันเพิ่งมาอยู่ไม่กี่วันเองคำว่าไม่ ฉันมาอยู่แค่ไม่กี่วันนั่นคือ a few days แค่นั้นเองนะครับ ตอบข้อ สอง ข้อหนึ่งเนี่ยความหมายมันจะไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ เช่นใช่ ฉันมาถึงเมื่อวานนี้ คือเขาไม่ได้ถามว่าคุณมาถึงเมื่อวานนี้หรอหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับนะ ตอบไม่อ่ะอยู่ไม่กี่วันหรอกนะครับ ฉันเนี่ยไม่คุ้นเคยกับอากาศที่ร้อนนะครับนะ คุณก็บอกว่า it's hot now ใช่ ตอนนี้มันร้อน but the rainy season will begin soon แต่ฤดูฝนเนี่ยมันจะเริ่มในไม่ช้านี้ละแล้วถึงฝนจะตกในไม่ช้านี้แหละ แล้วยังไงต่อดี ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ หนึ่ง then it will cool down a bit สอง so it's hot all year round หรือ สาม it's not usually like this หรือ สี่ you get used to it นะครับนะ ข้อที่ หนึ่ง then it's cool down a bit แปลว่าจากนั้นแล้วมันจะเย็นลงนิดหนึ่ง หรือข้อ สอง so ดังนั้นมันร้อนตลอดปีเลย all year round ร้อนตลอดปี หรือ สาม it's not usually like this ปกติแล้วมันไม่เป็นแบบนี้ หรือข้อ สี่ you will get used to it เดี๋ยวคุณก็คุ้นเคยกับมัน get used to กับ be used to เนี่ยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคุณก็จะคุ้นเคยกับมัน ข้อนี้ตอบได้ข้อเดียวเลยคือข้อที่ หนึ่ง เพราะบริบทมันได้คือเดี๋ยวฝนตก พอฝนตกมันก็ต้องเย็นลงนิดนึงแค่นั้นเองนะครับนะอ่ะกลับมาพอฝนตกละ tourist พูดว่าอะไรไม่รู้ล่ะ จุดๆข้อ ยี่สิบสอง แล้วพูดต่อว่า can you tell me where วัดทอง is? Is it close by? ก็คือว่าคุณบอกฉันได้ไหมว่าวัดทองอยู่ที่ไหนขอโทษตัวนี้ต้องสี่ตัวใหญ่นะคุณบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าวัดทองเนี่ยอยู่ที่ไหน แล้วก็มันอยู่ใกล้แถวๆนี้หรือเปล่านะครับนะ ข้อ ยี่สิบสองจะใช้อะไรดีครับอ่ามันคือการใช้คำเชื่อมประโยคหรือ connector นะครับ ว่าเราจะใช้คำไหนดีดูจากสังเกตว่า ประโยคตอนแรกเนี่ยเราพูดถึงฤดูฝนฝนตกแล้วเดี๋ยวอากาศมันจะเย็นขึ้น แล้วอยู่ดีเขาไปอีกเรื่องเลยนะครับ ไปเรื่องว่าวัด ถึงชื่อวัดทองเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับนะ ข้อเดียวนะครับนะที่ใช้ในการเปลี่ยนเรื่องพูดคือข้อที่หนึ่ง นะครับ by the way ใช้ในการเปลี่ยนเรื่องพูดนะครับนะว่าเอ้ย by the way แล้วไปเรื่องอื่นเลยนะครับกำลังพูดอยู่เรื่องเนี่ยเราไป by the way ไปเรื่องอื่นเลยเนี่ยใช้ข้อหนึ่งแค่นั้นข้อเดียวนะครับ on the other hand แปลว่าในทางตรงกันข้าม ใน ทางตรงกันข้าม ส่วนข้อสาม furthermore มันมีความหมายเหมือนคำว่า moreover หรือยิ่งไปกว่านั้น ข้อสี่ regardless นะครับ regardless แปลว่าไม่ว่ายังไงก็ตาม ซึ่งก็ไม่เกี่ยวนะครับนะ เพราะฉะนั้นได้ข้อเดียวคือข้อที่หนึ่งทีนี้ครูขอแถมให้นิดนึงนะครับ regardless นะครับคำนี้หนูจะเจอบ่อยแล้วก็จะเจอสับสน regardless หนูจะเจอสามแบบนะครับ แบบแรกคือ regardless แบบนี้นะครับแปลว่าไม่ว่ายังไงก็ตาม อีกแบบหนึ่งที่หนูจะเจอคือ regardless of ซึ่งมันแปลว่าไม่ว่ายังไงก็ตาม และก็จะเป็นแบบที่นิยมใช้บ่อยมากที่สุดนะครับนะเนี่ยโดยไม่คำนึงถึงนะครับนะหรือไม่ว่า ไม่ว่าจะอะไรก็เกิดขึ้นเนี่ยหรือโดยไม่คำนึงถึงอ่ะ โดยไม่ คำนึงถึง เช่นครูแต่งประโยคให้ฟัง เช่นว่า I buy a new iPhone นะครับ regardless of the of its price ดีกว่า of its price แบบเนี้ยฉันจะซื้อ iPhone เครื่องใหม่แหละฉันโดยที่ฉันไม่คิดถึงราคาของมัน หรือไม่ว่ามันจะราคามันจะแพงแค่ไหนก็ตามอย่างเงี้ยนะครับนี่คือการใช้ regardless กับ regardless of ส่วนมากแล้วเราใช้ regardless of เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ regardless จะใช้จะไม่แทบจะไม่ค่อยใช้นะครับ เรามักจะเจอคู่กับ of แบบนี้แหละนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่หนูจะเจอในเรื่องของจดหมายครูแถมให้นะครับ หนูก็เห็นจดหมายที่ลงท้ายสมมติอ่ะ นะครับ จดหมาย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 เขียนจบแล้วปั๊บนะครับ หนูก็เจอ best regards best regards ไม่มี less นะครับนะหรือ regard เฉยๆ นะครับสองความนี้มีแปลว่าแปลว่าอะไร ถ้า best regard ก็คือด้วยความเคารพอย่างสูง ขอไม่เขียนละกันไปจดเองนะครับ เพราะมันจะยาวมาก อันนี้ว่าด้วยความเคารพอย่างสูง อันนี้ก็คือด้วยความเคารพ เป็นการลงท้ายจดหมายที่เป็นมาตรฐานและเป็นทางการนะครับนะที่ใช้ในการติดต่องานหรือคุยธุรกิจเรื่องทั่วๆไปจะดีนะครับนะจะไม่นิยมใช้ sincerely เหมือนที่เราเรียนกันมานะครับ sincere หรือ sincerely ใช้กับครอบครัวนะครับ จะไม่ใช้ในเป็นทางการแบบนี้นะครับนี่คือเรื่องของ regard หรือ regardless นะครับจริงๆว่า regard เราเคยเจอไปแล้วครั้งแรกเมื่อของเดือนที่แล้วที่แปลว่าเมื่อพูดถึงหรืออ้างถึงในเรื่องของตอนที่ในหลวงทำเขื่อนจำได้ไหมนะครับเรื่องแรกที่เรียนกันเลย ตอนนั้นนะครับใครไม่เรียนก็ไปทบทวนดูนะครูเปิดได้ให้เข้าไปดูแล้วลองไปทบทวนดูนะครับนะอ่ะนะครับ อันนี้ครูก็แถมให้นะครับนะเพราะว่าคำนี้จะเจอบ่อย นักเรียนบางคนอาจจะไม่มีปัญหาคำนี้แต่ส่วนตัวครูครูมีปัญหาคำนี้ครูเลยมาเน้นให้นะครับนะมา by the way นะครับนะ can you tell me where วัดทอง is คุณบอกฉันได้ไหมว่าวัดทองอยู่ที่ไหน หนูก็ตอบไปว่า it's about a kilometer away มันแค่ประมาณกิโลเดียวเองนะครับห่างไปจากเนี่ย tourist ถามว่าอะไรหนูจึงตอบว่า by bus นะครับเอาแค่นี้เลย by bus ข้อ ยี่สิบสาม How many different ways are there มีทางกี่ทางที่ไปที่นั่นน่ะแบบไปทางเรือทางรถทางเครื่องบินอะไรประมาณนี้ ข้อ สอง how easy can I arrive there อันนี้ครูพิมพ์ผิดนะครับ ต้องเป็น can I แบบนี้นะครับ how easy can I arrive there ฉันจะมาถึงที่ที่นั่นเนี่ยได้ง่ายแค่ไหน หรือข้อ สาม what is the best way to get there อะไรคือทางที่ดีที่สุดที่ไปอย่างที่นั่น หรือวิธีที่ดีที่สุดที่จะไปอย่างที่นั่น หรือข้อ สี่ what transportation is available there การเดินทางอะไรที่สามารถทำได้ที่นั่น ไม่เกี่ยวนะครับ ข้อนี้ง่ายๆ ตอบข้อเดียวคือข้อที่ สาม ข้อนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ What is the best way to get there อะไรคือทางที่ง่ายที่สุดหรือดีที่สุดที่ไปยังวัดทอง หนูก็ตอบไปเลยว่า by bus ก็เป็นรถโดยรถบัสไงนะครับนะ แล้วก็ต่อ the green bus can take you there รถบัสคันสีเขียวเนี่ย พาคุณไปที่นั่นได้นะ but you will have to cross the street to catch it แต่คุณต้องต้องข้ามถนนเพื่อจะไปขึ้นรถบัสนะครับนะ tourist ตอบว่า cross the street and get on a green bus ข้ามถนนและขึ้นไปบนรถบัสใช่ไหมสังเกตนะครับ get on ใช้กับขึ้นรถบัสนะครับนะไม่ใช่ get in นะครับ ถ้า get in จะเป็นรถคันเล็กๆ แต่รถบัสนี่คือ get on นะครับนะขึ้นไปบนรถบัสสีเขียวใช่ไหม คุณจะตอบว่าอะไรดี แล้วคุณก็ตอบว่า the bus go straight รถบัสจะตรงไปอ่ะเราค่อยว่ากันข้อ ยี่สิบสี่ หนึ่ง that's right ถูกต้องข้อ สอง just a minute ก็คือ ขอรอแป๊บหนึ่งนะครับนะ แป๊บหนึ่ง หรือข้อสี่ never mind ก็คือไม่เป็นไรนะครับ นะครับใช้กรณีที่มีคนมาขอโทษ หรือข้อสี่ I beg your pardon อะไรนะ ครับ ให้เขาพูดซ้ำอีกหนึ่งครั้งนั่นคือ I beg your pardon ตอบได้ข้อเดียวข้อที่หนึ่ง that's right ก็คือถูกต้องแล้วนะครับนะ The bus จะตรงไป go straight คือตรงไปนะครับ as soon as as soon as ไม่ได้แปลว่าเร็วเท่ากับนะครับ as soon as นะครับมันแปลว่าในทันทีที่ นะครับ ในทันทีที่ it takes a right turn ทันทีที่มันเลี้ยวขวา get off ลงรถบัสเลย วัดทอง is right in front of you วัดทองจะอยู่ตรงหน้าคุณนั่นแหละ นะครับไม่ได้อันนี้ไม่ได้แปลว่าอยู่ทางขวานะแปลว่าอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ข้างหน้าคุณนั่นแหละ tourist ก็ thanks ขอบคุณแล้วก็เออ how much I owe you ฉันติดหนี้คุณเท่าไหร่ O W E หรือว่าติดหนี้ ก็หมายถึงราคาค่าโค้กที่เขาสั่งมากินนั่นแหละ หนูก็ตอบว่า that's five บาทก็คือ ห้า บาท The tourist hands you hand ด้วยยื่นให้ ยื่นให้ ยื่นอะไรให้คุณครับ ten บาทโน้ตคำว่าโน้ตคำนี้แปลว่าธนบัตรนะครับ ธนบัตร สิบ บาท สมัยนั้นมีแบงค์สิบ บาท จริง ๆ มีจริงๆนะ บัตรมันใบมันสีขาวครับนะ แล้วก็เป็นรูปทรงม้านะแต่หนูสมัยนี้ไม่มีละดิตเหรียญใช่ไหมแต่สมัยก่อนมีแบงค์สิบนะครับนะครูเกิดทันแบงค์สิบซึ่งมันจะมีแบงค์หนึ่งบาทหรือมั้งสมัยก่อนครูนั้นครูเกิดไม่ทันละนะครับนะ นักท่องเที่ยวยื่นแบงค์ยื่นแบงค์สิบบาทให้ หนูจะตอบว่าอะไรดีแล้วก็ have a nice day ขอให้พักเที่ยวมีความสุขนะ tourist ก็ขอบคุณแล้วก็bye bye ข้อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าอยู่นี่ อ่ะ you're welcome ด้วยความยินดี here's your change นี่คือ change ของคุณนะครับนะ change แปลว่าเงินทอน จำไว้นะครับ ตอบได้ข้อเดียวเลยคือข้อ สอง นี่แหละนะครับนะข้อ สาม is your money นี่มันเป็นเงินของคุณนะ หรือข้อ สี่ that's your coin นี่คือเหรียญของคุณ อันนี้ก็ไม่ใช่ ตอบข้อ สอง แค่นั้นเองนะครับอ่ะข้อนี้ไม่มีอะไรยากนะครับ แต่ครูก็แถมให้เรื่องของ regardless ให้นะครับนะ